มีกรณีที่ว่าถ้าเราอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเราแบบรับไม่ได้เราจะฟ้องหย่าก็ได้ถูกปะ
ใช่ก็ฟ้องไปครั้งเดียวกันเลยก็คือว่าฟ้องหย่าด้วยแล้วก็ฟ้องชู้ด้วยเพราะว่ามันก็ต้องฟ้องรวมกันอยู่แล้วไง
ฟ้องเพื่อเรียกเงิน
เรียกค่าเสียหายไงเรียกค่าเสียหายจากชู้เพราะว่าชู้เนี่ยเขาทำให้เราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่าเหมือนกับว่าชู้ไปยกยอตัวเองว่าฉันเป็นเมีย
อืม เราจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นดุลพินิจของศาลว่าศาลจะให้เท่าไหร่มันก็อยู่ตามสมควรนั่นแหละ
อืมแล้วฟ้องหย่าคือฟ้องสามีถูกไหม
ใช่
ถ้าสามีทำร้ายร่างกายนี่เราจะได้เงินเพิ่มไหม
มันเป็นเหตุหย่า
การทำร้ายร่างกายเป็นเหตุในการหย่าได้
ใช
เอางี้หมายความว่าถ้าเขาไม่ทำร้ายร่างกายเราฟ้องหย่าได้ไหม
่ ทำไมแต่ว่าทำร้ายร่างกายมันก็เป็นหนึ่งในเหตุหย่าด้วยไง
ถ้าเหตุหย่าอื่น
ก็พวกแบบไม่มีความสามารถในการร่วมเพศได้อย่างเงี้ยเอามาพาดครึ่งซีกอย่างเงี้ยเราไม่มีไม่มีความรู้สึกท่อนล่างอย่างเงี้ยมันก็ด้วยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบอ่าแยกกันนอนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ขนาดที่แบบมันก็เป็นความสมัครใจที่แบบจะไม่มีอะไรกันเองอ่ะ
ๆอืม อืมอันนี้ไม่นับ
ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะคนคนอายุมากเขาก็ไม่ค่อยมีเซ็กกันปะ
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าผัวตายในวันที่มางานศพอ่ะแล้วเราต้องมาเจอกับเมียอีกหลายเมียที่มาร่วมงานศพเดียวกันแล้วมันจะแบ่งกันยังไงว่าวันนั้นอ่ะ
สินสมรสเพราะว่าผัวเนี่ยก็เหมือนมีเงินหลังจากที่จดทะเบียนกับเมียหลวงแล้วใช่ไหมตรงนั้นน่ะก็จะเป็นจะเป็นสินสมรสทั้งหมดเลย
หลังจากที่จดทะเบียนคุณไปทำธุรกิจอะไรก็ตามมันคือสินสมรส
เงินที่ได้หลังจากจดทะเบียนคือสินสมรส
เงินที่ได้หลังจากจดทะเบียนคือสินสมรสทั้งหมด
ใช่ อะไรที่เราได้มาหลังจากจดทะเบียนอ่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินเงินทองทุกอย่างเป็นสินสมรสทั้งหมดเวลาตายไป
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่มีสิทธิ์ได้แบ่งกึ่งหนึ่งร่วมกับทายาทที่เป็นแบบเป็นบุตรอยู่แล้ว
ถ้าเราไม่ได้จดเราควรรีบไปจดต้องคิดดีๆเพราะถ้าจดถ้าเขามีหนี้
ก็รับหนี้
กูต้องรับหนี้ด้วยใช่ไหม
เออใช่ก็ต้องรับหนี้ด้วย
อ่าแต่ถ้าเขามีรายได้เยอะกว่าหนี้มันก็อืมมันก็น่าสนใจที่จะจดถูกไหม
ใช่
อ่างั้นถ้าสมมุติว่าเราพิสูจน์ได้ว่ากูเป็นเบอร์หนึ่งจริงด้วยนะเพราะว่าอะไรถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งแต่บังเอิญเขาจดกับเบอร์สองก่อนคุณล่ะเท่ากับว่าเราเป็น
เราเป็นเบอร์สองจดซ้อนอ่ะมันเป็นโมฆะ
อืมแล้วลูกของคนที่จดซ้อน จะสามารถได้รับ
ได้เพราะว่าเป็นผู้สืบสันดานเนี่ย
มรดกไหม ต่อให้จดซ้อนก็จริง
แต่เมียไม่ได้ไง
เมียไม่ได้แต่ลูกอะได้เพราะว่าพ่อเขาเป็นผู้ รับรองบุตรมาดังนั้นเท่ากับว่า
สี่บ้านแล้วก็มีลูกทั้งสี่บ้านเมียด้วยก็เป็นห้าก็แบ่งเท่ากันหมดเลยตามกฎหมาย
อืมต้องแบ่งเบอร์หนึ่งใช่ไหมเมียเบอร์หนึ่ง
ใช่ต้องแบ่งเมียที่จดทะเบียนเบอร์หนึ่ง
อ่า นะวันนี้ก็เราก็เอาความรู้เรื่องกฎหมายมาแบ่งปันกัน